เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทำ system run เกมดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเกม benchmark ของเกม Resident Evil 5 นะครับ ก็ความละเอียดผมปรับ Full HD นะครับ ลบ AA ก็ 16 C16 XQ นะครับ High Quality เนาะ ครับ เราไป run กันดูว่า system นี้เล่นเกมเป็นไงบ้างนะครับ ความเร็ว CPU เท่าเดิมครับ 4.4 กิก มาดูเฟรมกันครับ 70 กว่าเฟรมครับผม เล่นสบายๆครับ single card GTX 560 เองนะครับ แรม 1 กิก เป็นไงบ้างครับ เฉลี่ยเฟรมก็ประมาณ 7-80 เฟรม up นะครับ ก็มีบางฉากที่ร่วงมา เหลือ 60 กว่าเฟรมก็บางครั้ง เพราะว่านี่อย่าลืมนะครับว่าเป็นการระดับกลางเท่านั้นนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็ รวมกับ system แล้ว ผมว่าก็ ไม่ธรรมดาครับ เล่นสบายๆครับ นี่ขนาดปรับ AA 16x นะครับ ยังไหลลื่นนะครับ